เอเอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะทุกคนฮะ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมมีวิธีในการตีบอสมาแชร์ให้กับทุกคนครับ คือวิธีนี้เนี่ยมีน้องคนหนึ่งนะครับ ส่งคลิปวิดีโอของฝรั่งเนี่ยมาทาง Discord ของผมเนาะผมก็ไปแกะมานะครับว่าเขาใช้อะไรบ้างนะครับ ก็เลยเอาวิธีนี้เนี่ยมาแชร์ให้กับทุกคนเนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้วิธีในการตีบอสแบบว่าเอาแบบง่ายๆเลยนะเผลอๆเนี่ย one shot บอสด้วยนะครับ แต่ผมลองจับเวลาดูแล้วเนี่ยถ้าตีจริงจังนะครับ เวลาบวกลบไม่เกินหนึ่งนาทีเนาะบางทีไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ บางทีก็อาจจะหนึ่งนาทีนิดๆประมาณนี้นะครับสำหรับเวลาในการตีบอสเนี่ยคือมันเป็นวิธีที่ตีบอสเร็วมากๆครับทุกคนสำหรับวิธีนี้นะ มาฮะทุกคนเรามาดูวิธีในการตีบอสกัน ก็คือว่าวิธีนี้เนี่ยมันออกจะไปทางแนวประมาณแบบว่า bug damage นะทุกคน แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ดูๆแล้วน่าจะเป็น bug นะครับทุกคนครับ นี่เลยฮะทุกคนมาดูกันที่ไอเทมชิ้นแรกนะครับ ไอเทมชิ้นแรกที่ทุกคนจะต้องมีเลย อันนี้ย้ำเลยว่าต้องมี เพราะว่ามันเป็น main หลักในการที่เราจะใช้ bug damage นะทุกคน ถ้าทุกคนไม่มีอันนี้เนี่ยคือจบข่าวเลยครับ ยังไงก็ ยังไงก็ bug ไม่ได้แน่นอนนะครับ คือต้องมีอันนี้เลย หลักๆเลยคือนี่เลยข้อเสียเลยต้องมีอันนี้นะครับทุกคนครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ bloodline bloodline เนี่ยเราจะใช้ bloodline สองอันครับทุกคน เราจะใช้ bloodline สึนามิกับ bloodline ของรุ่นสามนะครับ bloodline ไคจินอันนี้นะทุกคน นี่ครับทุกคนของสึนามิเนี่ยเราจะใช้แค่ skill สาม skill เดียวเท่านั้นนี่ครับ แล้วก็ของซารุโทบิเนี่ยผมจะใช้เป็น skill ที่สาม skill เดียวเท่านั้นครับ ใช้แค่สาม skill นี้เท่านั้นนะทุกคน แค่สาม skill นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งทุกคนฟังไม่ผิดนะครับสาม skill เท่านั้น สามารถล่าบอสได้แบบสบายๆแล้วนะครับ นี่เลยฮะทุกคนแค่ทุกคนเนี่ยมีแค่สาม สามอย่างนี้ล่าบอสได้แบบโอ้โห สบายบือเลยนะ แต่ถ้าอยากสบายกว่านี้ครับ อันนี้คือวิธีที่สำหรับคนที่มีของเยอะนะครับ ก็ให้เราเนี่ยใช้เป็น companion หนึ่งตัวนะครับ ทุกคนป๊าบ companion หนึ่งตัว แล้วก็โหมดอะไรก็ได้นะครับ ย้ำว่าโหมดอะไรก็ได้โหมดหนึ่งเลย ใครที่มีโหมดของตระกูลใหม่นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ นี่นะทุกคนตระกูลของโทชิโร่นะครับ ใช่ไหม เขาเรียกว่าโทชิโร่ไหม <laughs> นี่ครับทุกคนครับตระกูลใหม่อ่ะเออใครมีโหมดของตระกูลใหม่ก็ดีมากๆเลยชิโร่นะครับสำหรับคนที่ไม่มีโหมดตระกูลใหม่เนี่ยก็เล่นเป็นโหมดของไลคังเงะก็ได้ครับ บวก stat เยอะมากๆ นี่โหมดของไลคังเงะนะครับ หรือใครมีโหมดของ bloodline มีโหมดของเนตมีโหมดของอะไรก็ได้ครับทุกคนครับเอามาเล่นได้หมดเลย เราเอามาเพิ่ม stat เฉยๆนะทุกคน แต่ถ้าใครมีโหมดอันใหม่ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ วิธีเนี่ยมันก็จะมีแค่นี้เลยนะทุกคนของที่ต้องการใช้มีแค่นี้จริงๆสำหรับช่องที่เหลือเนี่ยใครมีอะไรนะครับ ใครมีของอะไร ใครอยากจะใส่อะไรก็แล้วแต่เลย แต่หลักๆคือสาม สาม skill นี้เท่านั้นครับทุกคน แต่ที่ถ้าให้ตีง่ายๆก็ใส่โหมดมาด้วยใส่ companion มาด้วยครับมาเรามาดูการตีบอสกันดีกว่าครับทุกคนผมจะเปิดโหมดเลยนะครับปั๊บนี่เปิดโหมดเลยปึ๊บแล้วก็รับ quest เลยครับ มาตีบอสกันทุกคนเรียก companion มาตัวหนึ่งนี่คือถ้าใครขี้เกียจเนี่ย พอเราเรียก companion มาแล้วใช่ไหมครับทุกคนก็ไปตีบอสทีนึง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ถอยออกมาไม่ต้องทำอะไรเนาะทุกคนครับปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดเลยนะ <laughs> ปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดเลยรอมอนนะครับรอมอนมันลงไปนอนเนาะแล้วเราค่อยใส่ skill ทุกคนครับมันจะเป็นอะไรที่แรงมากๆนี่เลยนะปล่อย companion ตีไปครับทุกคนเราไม่ต้องไปยุ่งแต่ถ้าให้แนะนำ companion นะแนะนำ companion ก็เป็นเลเวลเยอะเลยหนึ่งเลยต้องเลเวลเยอะครับแล้วก็ถ้าเป็นนารูโตะได้ยิ่งดีครับทุกคนเพราะนารูโตะเนี่ยมันมี skill ในการที่จะทำให้มอนมันหนืดเนาะนี่ครับมันลงไปนอนแล้วทุกคนมาเรายำเลยครับเปิด skill คุกฉลามครับตามด้วยตัวปลอมครับทุกคนแล้วก็ตามด้วย skill ของซารุโทบิครับทุกคนดูเลือดของบอส one shot ไหม one shot ไหมครับไม่ one shot นะทุกคนเออ อันนี้ผมใส่ของมาน้อยนะถ้าสมมุติว่าผมใส่อันนี้อีกนี่ใครจะใส่เป็นอันนี้เพิ่มเข้ามาก็ได้ครับ อ่ามันก็จะทำให้เราตีได้เร็วขึ้นอีกนะ นี่หลังจากนั้นก็เรียก companion ออกมาใหม่ companion อ้าว เฮ้ยทุกคนผมกดผิดครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เราก็เรียกคุกฉลามมาเลย เว้ยไอมอนตัวนี้มันมันสแปมเราโหดมากเลยอะทุกคน หลักๆเลยเนี่ยให้เรียกตัวปลอมออกมาก่อนนะครับแล้วเราจะใช้คาถาอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย นี่แต่นี้มันมากวนผมไงมัน cancel skill ผมหมดเลยอะ <laughs> นี่ครับทุกคนหลักๆก็คือให้เรียกตัวปลอมนั่นแหละเนี่ยพอเราเรียกตัวปลอมมาแล้วใช่ไหม ก็ให้ใส่คาถาไปเลยครับ แต่นี้คาถาติด cooldown หมดเลยอะนี่ครับทุกคนครับ แตกเรียบร้อย <laughs> ง่ายไหมอันนี้ผมบอกเลยว่าอันนี้ผมพลาดเยอะมากๆถ้าใครพลาดน้อยเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับ มาฮะทุกคนเรามา train กันหน่อยเรามา train กันหน่อยดีกว่าก็คือว่าในการล่าบอสเนี่ยเนาะเราก็ต้องเปิดโหมดนะครับเพื่อเอา stat ให้เยอะที่สุด นี่เปิดโหมดมาแล้วใช่ไหมพอบอสมันลงไปนอนนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยเรียกตัวปลอมออกมาก่อน ปั๊บตามด้วยคุกฉลามนะครับ ปึ๊บนี่แล้วก็ตามด้วย skill ของซารุโทบิ นี่ครับทุกคนสังเกต damage ไหมสังเกต damage ไหม โหทุกคนสังเกต damage หรือเปล่า <laughs> ดูทุกคนดู damage ดิบอสไม่ตายให้มันรู้ไปดิครับ <laughs> เออบอสไม่ตายให้มันรู้ไปนะ ไอช่องที่เหลือเนี่ยจะใส่อะไรมาก็แล้วแต่เลยฮะคือมันมันเล่นได้หมดเลยหลักๆก็มีแค่ตัวปลอมครับตัวปลอมแล้วก็อ่า skill ของ Bloodline ที่ผมบอกไปนั่นแหละทุกคนฮะคราวนี้เนี่ยเรามาดูวิธีในการตีบอสแบบเร็วๆกันบ้างดีกว่านะไอช่องที่เหลือเนี่ยมันใส่อะไรได้นะครับเราก็ยัดยัดเข้าไปเลยนะทุกคนอ่าเพื่อทำ damage นะครับ ผมก็จะใส่เป็นกระบวนท่าแล้วกันเพราะว่าโอกาสโดน cancel เนี่ยน้อยมากๆนะครับอืมก็นี่เลยตามนี้นะครับปั๊บก็ใส่แค่นี้พอเนาะไม่ต้องใส่เยอะใส่เยอะก็แทบไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะทุกคนครับมาคราวนี้เนี่ยเราก็มาเปิดโหมดกันครับ ป๊าบเปิดโหมดเสร็จเรียบร้อย รับ quest เลยครับ อ่าบอสมาแล้ว นี่เรียก companion ออกมาปุ๊บ แล้วก็ตีมันนะครับ ปั๊บ แล้วก็ช่วย companion ตีนะทุกคน เออ ช่วย companion มันตีนะ นี่ครับ ใครมี bloodline อันนี้ก็ล่าบอสสบายแล้วนะทุกคน เห็นไหม ตีบอสเร็วมากครับ damage โคตรแรงเลย นี่ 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 ช่วย companion มันตีนะทุกคนครับ แล้วก็กระบวนท่าเนี่ยใส่อะไรได้ก็ใส่เข้าไปครับ นี่ cancel มันไม่ค่อยโดน cancel เนาะทุกคน พวกกระบวนท่า อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่ช่วย ช่วย companion ตี เนี่ยทุกคน แค่นี้ก็ one shot แน่นอน นี่ เดี๋ยวมันจะลงไปนอนละ อ่ามันลงไปนอนแล้วนะครับ เรียกตัวปลอมออกมา เปิดคุกฉลามครับ แล้วก็เป่ามันครับทุกคน เป่ามาเลย นี่เรียบร้อยครับ แตกเรียบร้อย <laughs> แค่นี้เองนะทุกคนครับ ง่ายไหม ง่ายไหม แป๊บเดียวเองนะ ตายแล้วครับ แต่จริงๆอ่ะ ใครมีแค่บัตรลายอันนี้ก็ล่าบอสสบายแล้วเนาะ แต่ถ้าใครไม่มีบัตรลายนี้เนี่ยก็ลองหาคาถาแยกเงาอันนี้ไปใช้ แล้วก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปล่าบอสกันดูนะครับทุกคน มันเป็นอะไรที่สะดวกมากๆเลย โอเคครับทุกคนฮะ ก็คือว่าวิธีในการล่าบอสแบบง่ายๆเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปเลยสไปเดอร์แมน โอ้โห ว้าว ล่าบอสโคตรง่ายทุกคน เอาไปใช้กันดูนะครับ